กลับมาท็อปฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับสำหรับเรืออากาศตรีหญิงพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยในรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงครับโดยปัจจุบันแม้ว่าจะเพิ่งพลาดคว้าแชมป์โลกที่ประเทศอาเซอร์ไบจานมาหมาดๆครับแต่ก็กลับมาทำผลงานได้ดีในรายการเทควันโดเวิลด์กรังปรีซ์สนามแรกที่กรุงโรม ประเทศอิตาลีครับ
Finds the gap, but also finds herself on the mat.
โดยเมื่อวานนี้เตะเอาชนะนักกีฬาคู่แข่ง
Knees down, Gamjeong given.
มาได้ถึง 4 รอบด้วยกันครับโดยเฉพาะรอบชิงครับ
4 points.
เธอเตะเอาชนะคู่ปรับเก่าจากสเปนเอเลนาเซเลโซ
Tries the step through reverse. Can't reverse her fortunes though.
อิงเคเซียสครับซึ่งเป็นคู่ปรับเก่าในการแข่งขันโอลิมปิกเกมปี
Panipak Wongpattanakit will take the Gamjeong.
2020 โดยครั้งนั้นพาณิภัคเฉือนชนะ มา
Will also take a very useful one-round lead in this one.
11-10 ครับ ในการ แข่งขันเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าในรอบชิงชนะ เลิศพาณิภัคครับ
Well, we know all about Panipak Wongpattanakit, Cerezo Iglesias.
ใช้ขาหน้า แล้วก็จังหวะเตะ เอาชนะไป 2-0 ยกก็ประสบความ
What can she do against it?
สำเร็จครับคว้าแชมป์ที่
Took that front leg high,
2 ในปีนี้มาครอง
and that was the difference in the round.
ได้สำเร็จพร้อมกับรับเงินรางวัลมาครับก็ถือว่าเป็นแชมป์ที่ 2 ของปีนี้ครับหลังจากที่คว้าแชมป์
Marginal difference.
ซีเกมมา
Is it going to have a repeat of the score?
แล้วก็เป็นผลงาน
Pushing to the body, comes up slow, but it
ในรอบ 1 เดือนครับ กับ 3 รายการเธอคว้ามาได้
does eventually score. 2 up.
ถึง 2 รายการครับสำหรับรายการต่อไปของเรืออากาศตรีหญิงพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจก็ต้องดูว่าทั้งนายชัดชัยเชและสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยครับจะส่งเธอไปแข่งขันรายการใดโดยเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่การแข่งขันโอลิมปิกเกมซึ่งก็ตั้งเป้าว่าจะต้องคว้าเหรียญทองในการแข่งขันโอลิมปิกเกมปีหน้าให้ได้ครับ